ธนกร แดงมณีกระโดดสร้างประวัติศาสตร์เหรียญทองแรกของไทยในเอเชียนยูธเกม 2025 พร้อมทำลายสถิติรายการนักกรีฑายุวชนทีมชาติไทย ธนกร แดงมณีกระโดดค้ำชายไปกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ คว้าเหรียญทองแรกให้ทัพไทยในเอเชียนยูธเกม 2025 ที่บาห์เรน ด้วยสถิติ 5.00 เมตร ซึ่งไม่เพียงแต่เป็นผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมแต่ยังทำลายสถิติใหม่ของรายการ OCA Youth Games Best Mark อีกด้วยการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 31 ตุลาคม 2568 ที่กรุงมานามาราชอาณาจักรบาห์เรนมีนักกรีฑายุวชนจากหลายประเทศมาร่วมแข่งขันแต่ธนกร แดงมณีกลับสามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเหนือชั้น กระโดดค้ำชายไปถึง 5.00 เมตร ซึ่งเป็นผลที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขา PB และช่วยให้เขาคว้าเหรียญทองมาครอง ส่วนเหรียญเงินและเหรียญทองแดงตกเป็นของนักกรีฑาจากมาเลเซียและสิงคโปร์ตามลำดับ ผลงานของธนกรถือเป็นการประเดิมความสำเร็จให้กับทัพนักกรีฑาไทย ในศึกเยาวชนเอเชียครั้งนี้อย่างงดงาม แต่ที่น่าสนใจคือธนกร แดงมณียังมีโอกาสที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองต่อไปและสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ๆอีกมากมาย ในอนาคตคุณคิดว่านักกรีฑายุวชนชาวไทยจะสามารถแข่งขันกับนักกรีฑาชั้นนำระดับโลกได้หรือไม่ มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ